สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้นะครับก็มดอยู่กับพี่โชค ก็ถามไม่เยอะพี่โชคกับ อะไรทำไมถึงตัดสินใจได้ซื้อที่นี่
ครับ ทุกอย่างดีหมดครับ perfect นะครับ ดูแล้วก็ดูครั้งแรกก็เลยตัดสินใจมาซื้อรถที่นี่ และอย่างดูการพูด การอะไรความจริงใจของน้องมด รู้สึกว่าผมแบบผมไว้ใจเขาอ่ะ ผมมาดูรถไม่นานผมตัดสินใจซื้อเลยครับผม และลักษณะการ พูดในการรีวิวรถเขา เขาจะพูดในในในสิ่งที่ดีๆ และผมเห็นสภาพเต็นท์ที่น้องเขาขายรถเนี่ยมีแต่รถดีๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับ อยากให้ทุกคนที่อยากได้รถหรือคิดอยากจะออกรถ ผมว่ามาที่ เอ เอ็ม เจ็ดแปดเก้า นะไว้ใจที่สุดแล้วครับผม
ก็เป็น เรียกว่าอะไรพี่เป็นกำลังใจก็จริงๆมันมากกว่ากำไรพี่กำไรของรถค้าขายมีกำไรเนาะแต่ว่ามากกว่านั้นก็คือเนี่ยวันนี้อยากจะได้กำไรกำลังใจจากพี่โชคนะครับแล้วเห็นจากช่องทางไหนพี่รถคันนี้
ครับผม ผมดู YouTube ตื่นเช้าขึ้นมาผมดู YouTube ก็เห็นน้องมด รีวิวรถเบนซ์อยู่ แล้วก็เขียนบอกว่าเพิ่งผ่านไป สิบเอ็ด ชั่วโมงเนี่ย ผมก็เลยโทรหา ตอนแรกผมไม่รู้เบอร์แล้วครับ เพราะผมเล่นไลน์เล่นอะไรไม่ค่อยเป็นเลย เอา เอ เอ็ม เจ็ดแปดเก้า ไปให้หลานหาเบอร์ให้ ได้เบอร์น้องมด ก็เลยโทรหาบอก มีคนจองหรือยัง น้องมดบอกว่ายังไม่มีคนจอง ผมเลยนะว่าเออบ่ายพี่โชคจะเข้ามาดูรถนะ คือตั้งใจมาดูเพราะ การพูดจาของน้องมดว่าน้องเขามีความจริงใจต่อลูกค้าครับ
อืมครับพี่
ผมมาดูแล้วผมก็เลยตัดสินใจซื้อเลยครับ
โอ้ขอบคุณพี่โชคมากๆเลยครับครับ
ครับ เช่นกันครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ เมื่อวานมาดูนะครับเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์แล้วก็มาวางจองไว้นี่พี่นะ
ครับผม
แล้ววันนี้ก็มาทำเอกสาร แต่รถยังไม่ได้รับนะครับแต่จ่ายเงินครบแล้วเซ็นเอกสารมอบหมายถูกต้องเรียบร้อยหมดเลยแล้วก็ให้มดเนี่ยดำเนินการในการสลับเลขนะครับพี่
ครับผม
เราก็บริการทำให้ทุกอย่างอยากได้อะไรก็ไม่ติดขัดอะไรทำให้บริการทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวพี่โชคก็จะมารับ รถพร้อมเล่มทะเบียนที่โอนเป็นชื่อพี่โชคเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็จ่ายเงินครบรถยังอยู่กับเราเป็นอีกความไว้วางใจอีกอย่างหนึ่งที่พี่โชคมอบให้นะครับ มดขอบคุณมากพี่และมดก็จะรักษาคุณภาพแบบนี้แล้วก็พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ถ้าคันต่อไปฝาก ฝากที่นี่ด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับ ขอให้เจริญเจริญ แล้วพี่โชคก็จะแนะนำเพื่อนฝูงเอ่อจะว่าอยากจะเปลี่ยนแนวรถบางทีใช้รถญี่ปุ่นอยู่อยากเปลี่ยนเป็นแนวรถยุโรปเนี่ย
อืมครับ ครับ
ก็จะแนะนำมาหาน้องมด จะไม่ผิดหวังครับผม
โอ้ขอบคุณครับ ก็ มดจะเป็นคนที่ขายของเนี่ยขายตรงไปตรงมา เราบอกว่าดีก็คือดีถ้ามีตำหนิคือมีตำหนิตั้งแต่วันนี้รับตั้งแต่วันแรกที่ซื้อให้ได้แล้วเราก็ไม่ต้องมาทะเลาะกันทีหลังแต่ส่วนใหญ่รถที่คัดมาแล้วเนี่ยคือคุณภาพแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยืนยันเลยครับคันนี้พี่โชคได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนมดการันตีครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมลาแล้วครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ